ที่พักสมุยและบีชคลับเปิดใหม่ MarascaSamui รีสอร์ทติดทะเล ริมหาดเฉวง สไตล์ casual luxury หรูหราเรียบง่าย ที่ซ่อนดีไซน์และลูกเล่นไว้ทุกที่ mood and tone ดี สวยตั้งแต่ล็อบบี้จนถึงชายหาด มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก ไฮไลท์ที่ Cabanas Beach Club Koh Samui กับประสบการณ์ social dining เพลิดเพลินกับอาหารและเครื่องดื่มได้ตลอดวัน อาหารอร่อยมาก บรรยากาศริมทะเลก็ชิลสุดๆ เราพักห้อง Comfy with Pool นะ เปิดห้องมาคือว้าวเลย ห้องสวยที่นอนใหญ่ มีทีวี ตู้เย็น มีขนมและมินิบาร์ให้ทานฟรี มีหมวกและกระเป๋าให้ใช้ด้วย ห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้ง ชักโครกอัตโนมัติ ไฮไลท์ที่สระว่ายน้ำส่วนตัว เดินทางมาเหนื่อยๆได้แช่น้ำคือสดชื่น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปสนุกๆอีกมากมาย หรือผ่อนคลายสบายๆที่ Hideout และสปา Lava Shell Spa Treatment คือดีมาก ที่นี่เขามีไอศครีมให้ทานฟรีตอน 4 โมงเย็นด้วยนะ ส่วนมื้อเช้าจะเป็นมินิบุฟเฟ่และเมนู à la carte ให้เราเลือกสั่งได้ ใครมีแผนมาเที่ยวเกาะสมุยแนะนำที่นี่เลย MarascaSamui